ความในใจของหนูนะคะ คืออย่างแรกค่ะ เลือกหัวข้อที่ชอบที่สุดค่ะ และอย่ายอมแพ้เพียงเพราะว่ามันไม่ง่ายค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทำเรื่องอะไร จะกำหนดยังไง
อันนี้เป็นเรื่องปัญหาโลกแตกเลยเวลาที่สอนวิจัยอะ
ไม่รู้ว่าชอบอะไร หรือว่าชอบทั้งสองอย่างเลย สับสนหน่อยในการแบบหาหัวข้อ
มันเป็นการตีกับตัวเองว่าสรุปแล้วอ่ะฉันจะทำอะไรฉันชอบอะไร
ควรจะต้องเป็นเรื่องที่ตัวเองสนใจ การค้นมากกว่าปกติเนี่ยก็คือการเกิดอะไรคะแรงบันดาลใจ ระหว่างการทำงานเนี่ยมันจะมีคำถามใหม่ๆเกิดขึ้นมาด้วย เพราะว่าเวลาทำงานวิจัยเนี่ยหนึ่งต้องสนุก พอเกิดคำถามปุ๊บเราพยายามหาคำตอบจากตรงนั้น
ไม่ผิดจากที่คิดไว้ค่ะ <laughs> ก็คือค่อนข้างที่จะยากเลย แต่ว่าพอเราได้ทำในเรื่องที่เราชอบสนุกแบบสนุกสุดๆเลยค่ะ เรายิ่งอ่านเราก็ยิ่งอยากรู้เราเกิดประเด็นสงสัยขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
อย่างน้อยเวลาตอนเราทำงานอะเราจะมีแรงผลักดันเนาะ
ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ไปเรื่อยๆค่ะ
ลักษณะของการทำงานวิจัยที่ขึ้นอยู่กับความสนใจ นักศึกษาบางกลุ่มเนี่ยสนใจการค้นคว้าเอกสารเป็นหลัก เรียกว่า armchair researcher ก็คือว่าเป็นนักวิจัยเอกสาร เอาเอกสารที่เคยค้นคว้ามาแล้ว แล้วก็เสร็จแล้วเอามาประเมิน แล้ววิเคราะห์
ตอนค้นหาข้อมูลแล้วก็จะทำด้วยความสนใจ แล้วก็แตกประเด็นอะไรใหม่ ๆ ได้มากขึ้น
อีกกลุ่มหนึ่งของนักศึกษาก็คือชอบทำงานสนาม พวกนี้ก็อาจจะต้องไปใช้ข้อมูลประเภทที่ได้จากการสำรวจหรือการขุดค้น เขาอาจจะลงมือทำเองก็ได้ กลุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบงานวิเคราะห์ เอาโบราณวัตถุมานั่งวิเคราะห์ เช่นชอบกระดูกคน ก็เอากระดูกคนมานั่งวิเคราะห์ ชอบลูกปัด ก็จะเอาลูกปัดมาวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์
การได้มองสะท้อนตนเองอะผ่านคนอื่น ผ่านตัวเอง ผ่านคณาจารย์ ผ่านสังคมต่างๆนะฮะ
อะไรคือสิ่งที่มันเป็นตัวฉัน
สาขาวิชาโบราณคดีแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักๆ ก็คือวิชาโบราณคดีสมัยประวัติศาสตร์ ก่อนประวัติศาสตร์ อันนี้ก็คือองค์ความรู้ แล้วก็มีกลุ่มของวิชาที่เราเรียกว่าการจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรม ซึ่งก็จะมีเรื่องของการจัดการแหล่งโบราณคดี การจัดการพิพิธภัณฑ์ หรือรวมทั้งเรื่องการอนุรักษ์ นักศึกษาแต่ละคนเนี่ยเท่าที่มีประสบการณ์เนี่ย
จะเป็นคนที่มีความชอบมากๆ ถนัดมากๆในเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเนี่ยบางอย่างเช่น พวกถนัดก่อนประวัติศาสตร์ถนัดสมัยประวัติศาสตร์ใช่ไหมพวกนี้จะหาหัวข้อวิจัยได้ไม่ยากเลย แต่อีกประเภทหนึ่งมันคือพวกที่ เวลาที่ทำหัวข้อวิจัยเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ความรู้ที่เรียนในห้องเรียนนะคะในรายวิชาต่างๆจัดกลุ่มให้ได้ว่ากลุ่มของความสนใจของเราเรื่องอะไรแล้วก็ดูเรื่องเวลาเรื่องของสถานที่คือหมายความว่าสโคปลงให้เล็กลงพอได้เล็กลงค่อยมาดูว่ามันมีหัวข้ออะไร ที่ยังไม่มีคนทำ
ก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่เคยมีมาก่อนหน้า แล้วเราก็สร้างการวิจัยขึ้นมาใหม่ ในในรูปแบบอีกทางที่เป็นแนวทางของตัวเราเอง หรือไม่ก็คิดหัวข้อใหม่มาวิพากษ์กับประเด็นวิจัยเดิมที่มีก่อนหน้า
นำมาสู่หัวข้อที่เราศึกษาเกี่ยวกับผู้หญิง โดยเราไม่รู้ว่าผู้หญิงในตอนนั้นน่ะเขาเป็นอย่างไร เราก็เลยเลือกศึกษา เรื่องที่มันใกล้ตัวเราก่อนนะคะ
ในเชิงที่เป็นวิชาการหน่อย เราจะต้องรู้ว่าช่องว่างของความรู้เนี่ยคืออะไรบ้าง ก็คือช่องว่างของความรู้ที่ยังไม่มีใครทำตัวเนี้ยจะกลายมาเป็นหัวข้อวิจัยได้
ตั้งคำถามเราลองไปหาความรู้เบื้องต้น ถ้ามันยังไม่ตอบข้อสงสัยของเราได้หมดเนี่ยก็สามารถนำมาต่อยอดเป็นวิจัยได้
อันที่สองก็คือว่าอาจจะได้หัวข้อจากการที่ตัวเองไปนั่งฟังการสัมมนาวิชาการหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข้อถกเถียงในทางวิชาการว่าเขากำลังถกเถียงเรื่องอะไรในปัจจุบันตอนนี้ก็เกิดความสนใจอะ อยากรู้ค้นคว้าเรื่องนี้ต่อข้อที่สามก็คือปรากฏการณ์ในปัจจุบัน เช่นสมมุติว่าในปัจจุบันเนี่ยเกิดโรคระบาดโลกร้อนหรือว่า global warming เนี่ยและในอดีตเนี่ยมีปรากฏการณ์แบบนั้นหรือเปล่าใช้วิธีทางลัดก็คือถามอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันหลังจากได้หัวข้อมาแล้วแล้วเราทำเอง ตลอดครบถ้วนในกระบวนการโอเคนะคะนี้ไม่มีปัญหา ตั้งชื่อเนี่ยก็เป็นยาขมเหมือนกันหลักง่ายๆของการตั้งชื่อก็คือ ให้มีความชัดเจนง่ายต่อการที่จะสื่อกับคนอื่นอันที่หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของประเด็นสมมุติว่าประเด็นเรื่องของการจัดการถ้ำชื่อประเด็นมันก็คือเรื่องของการจัดการถ้ำที่ไหนก็คือสถานที่ถ้ำโลงโรงรักอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเวลาถ้าอยากใส่ก็คือใส่ว่าการจัดการทรัพยากรถ้ำสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็จะรู้ในเรื่องของเวลาและสถานที่ นะคะและประเด็นสามอันเนี่ยคืออะไรที่สำคัญมากๆเลย ชื่อที่ดีเนี่ยควรจะอยู่ภายในหนึ่งบรรทัด สั้นกระชับได้ใจความมันก็จะมี keyword ได้สั้นแล้วเวลาคนค้นหาก็จะหางานของเราได้ง่าย
ทุกอย่างจะแบบ สัมพันธ์กันรับรับรับกันเลยค่ะเพราะว่า คือการที่เราเริ่มต้นมาอย่างมีแผนมีระบบ
อ่านเยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆทำอะไรให้มันเยอะๆจะได้รู้ว่าใช่
รับฟัง ความคิดเห็นของคนอื่นต่อหัวข้อเนี่ยของเราด้วย
แต่อาจจะไม่ได้ราบรื่นไปตลอดรอดฝั่งก็ได้ใช่ไหมหัวข้อแค่เป็นก้าวแรกที่เราจะเอาไปทำงานไปต่อยอดต่อไป